บ้านเรือนของประชาชนริมทะเลอ่าวไทยบริเวณรอยต่อระหว่างอำเภอปากพนังกับอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชถูกน้ำท่วมทั้งจากน้ำทะเลและน้ำฝนที่ตกหนักนะครับชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนโดยเฉพาะนากุ้งกุลาดำของเกษตรกรที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้รับเตรียมรับมือกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับโดยไม่คิดว่าน้ำทะเลนั้นจะหนุนสูงขนาดนี้นากุ้งหลายร้อยไร่จมอยู่ใต้น้ำครับเกษตรกรนากุ้งนั้นต้องขาดทุนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนคลื่นลมในทะเลอ่าวไทยวันนี้มีทั้งคลื่นยักษ์และก็ฝนตกหนักในพื้นที่ส่งผลให้ระดับน้ำทะเลหนุนสูงมากกว่าปกติสร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชนส่วนบ้านพักตากอากาศริมทะเลอ่าวไทยสามวันก่อนหน้านี้ถูกคลื่นทะเลซัดกระหน่ำจนโครงสร้างเอียงนะครับมาในวันนี้น้ำทะเลได้หนุนสูงมากกว่าหนึ่งเมตรนะครับทำให้บ้านหลังนี้กลายเป็นบ้านบ้านกลางทะเลไปโดยปริยายเลยครับ